อู้ นี่ก็ทีมงานช้างครับ พลายทองเทนะครับวันนี้ ผู้ดอยกับเอ่อทองคำนะครับ โอ้โหนี่ก็อะไรนี่เฮ้ย โอ้โห อาณาจักรนะครับ บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ เราจะร่วมพิธีบวงสรวงนะครับ หนังเรื่องคายออนะครับก็ตอนนี้ก็ ยูทูบเบอร์ ระยะสามเมตรนะครับ พอดีควานควานไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ถ้าควานอยู่ใกล้ก็เข้าไปใกล้ได้ครับประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละไม่ถึงหรอกครับ นี่เราก็ป้องกันเนาะเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าไม่ใช่ควาน
อันนี้มาจากบ้านใดครับเนี่ย
มาจากท่าตูมครับ
เอ้ามองมึงไปไปเล่นมือก้อนมือว่านนี่มันบ่
ก็
ว่ามองที่ว่าอันวัดตากลางบ่
อ๋ออยู่ผมอยู่ฝั่งท่าตูมครับ
อ๋ออยู่ฝั่งท่าตูม
ครับผม
เพราะว่าวันนั้นไปแสดงอยู่วัดตากลาง
วัดตะกลางเลยหมู่บ้านช้างอันนั้นอยู่ในหมู่บ้านช้างครับอันนี้ก็จะออก
ตัวเล็กมาอยู่เนี่ย
ออกจากนู่นไปอีกครับ วันนั้นน่าจะเจอช้างเยอะเลยมั้งครับ
เยอะครับตอนเช้าเขาก็มาเต้ยลาด้วยนะช้างมาเต้นอยู่หน้าเวที
ตอนเช้า
อ่าอ่าใช่
ป๊า
ได้ถ่ายคลิปอยู่
ด
เขาออกมาเต้นแบบสนุก
ต่อ ไหนร้องร้องแบบไหนเต้ยแบบไหนเต้ยแบบไหนเต้ยให้ฟังสักท่อนหนึ่ง
อ๋ออันสร้างไหมเขาเต้น
อ๋อนึกว่าแต่คนเต้ยด้วย
ว่าค่อย ลงมาจากเวทีแล้วจังมาถ่ายเนาะ
อ๋อนักร้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อหมอลำร้องสักท่อนให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยนี่นี่นี่ให้นี่แชมป์ไม่ต้องค้ำนี่
อ๋อแชมป์ไมค์ทองคำใช่ไหม
แชมป์ไม่ต้องทำซีซั่นเจ็ด
ซีซั่นเจ็ดโอ้โหน้องก้องครับ
น้องกล้อง นี่นี่ก็มาล้ำขนาดแท้
หมอลำขนาดเทนะครับ สุดยอดฝากติดตามด้วยแล้วกัน
ครับผมครับผมฝากติดตามด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยเพลินโชว์ครับ
นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับแต่ติดใจห้ามติดนะ
ตาม
<laughs> นี่ก็บรรยากาศบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ทั้งรถแห่ทั้ง คนโอ้โหรถตรงรถตู้ ตอนนี้เพิ่ง เจ็ดโมงครับเจ็ดโมง เจ็ดโมง คนก็กำลังลังไหล นี่เราก็โอ้เตรียมนะครับ <laughs> ชัดแจ็ค จาน จานมันลีนาจาน
ปุงตันกึดเนาะปุงตันนัง โบโล
อ๋อพึ่งแต่น้องกึดอาจารย์
ปุงตันกึดนังโบโล
โอ้พึ่งแต่น้องกึดน้องโบล
กินอ้อยได้นี่กินอ้อยได้นี่
อ๋อน้องโอ้ยเฮ้ย
อืม
อืม
จำติดจำจำ
จานโมนอรานี่
อืมลูกกันเสื้อกันเล่นหน่อย
อ๋อกดเซอ
อืม
อืมนี่เอง
อืม
อันนี้อันเนี้ยพี่มันติ
เอ้อันนี้มือขวาเงามือขวา
อ๋อมือขวามือซ้ายตัวละ
มือซ้ายหนูเตี้ย มีราตนำใบควัน
อ๋อ <laughs> ทีมงานทองแท้ก็จะบานประมาณนี้นะครับไปไหนก็ จะพูดจะบ้าก็ไม่ใช่นะครับก็ จะเต็มก็ไม่ใช่นะครับก็ไปกันหมดนะครับ ก็นี่เราก็รอ บอสนะครับ บอสโจนะครับเตรียมเส้นประกำนะครับครูบาอาจารย์นะครับประกำช้าง
ทำเสื้อขายด้วย
อะไร ดูคลิปอะไร
ก็ที่พี่ลงตอนขับสิบล้ออะไรอ่ะ
แล้วนี่มาจากไหนนี่
ก็ปั่นช่วยงานสาวน้อย
ปั่นช่วยงานสาวน้อยปั่นแบบไหน
ก็ไปดูแลสถานที่ แสดงอะ
ปั่นไปนี่นะ
บ้านเรา
คันนี้นี่นะ
อืม
โลน่านี่นะ
ล้อหน้าไป ปั่นกลับมาถึงเนี่ย แตก
พี่ไปทุกงานไหมครับโทษโทษขอโทษนะครับไปทุกงานไหม
ทุกงาน สิบกว่างานแล้ว
สิบกว่างาน เอาสมมติวันนี้เล่นร้อยเอ็ด และพรุ่งนี้เล่นสารคามอ่ะไปไหม
พรุ่ง ก็ไปเตรียมก่อน ออกมาก่อนเขา
ออกไปก่อนเขา โอ้ สุดยอดครับเฮ้ยช่องไหนมาอีก โอ้ บันทึกวิดีโอ
เดี๋ยวนักข่าวมาเยอะ
นักข่าว นักข่าวครับนักข่าวกำลังมา
อันนี้บ่าวผู้ไทย
อ๋อบ่าวผู้ไทย เราโอ้สุดยอดมากเลยจักรยานคันนี้จักรยานคู่ใจอันนี้ระเบิดตั้งแต่อยู่ไหนนี่
ก่อนถึงบ้านแพง
ก่อนถึงบ้านเพลงตราวะ
หาคนช่วยค่ายางนอกยางในหกร้อย
อืม
ต้องซื้อใส่
หาคนช่วย
อืม
นะครับค่ายังในหกร้อย
เพราะว่าเสร็จงานบวงสรวงผมก็ต้องขึ้นไปเตรียมงานรออยู่พนมไพร
อืม
พรหมภัยอยู่ไหน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดกลับไปร้อยเอ็ดอีก
ขี่รถไป
ทีไปเนี่ยนะ
ขี่ไปแปดโมงไปถึงนู่นกี่โมงถึงเราออกจากบ้านเพลง
ก็เย็นเย็น
โอ้โหสุดยอด ใจรัก
คนเคยอยู่หมอลำ
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
จะเอาเงินที่ไหน
อ๋อ
ทะเลาะกับตำรวจอีกอะ ไม่มีเงินจ่ายแม่หรอก
ถีบจักรยานดีกว่า
ตำรวจว่าว่า
ขนาดช้างก็ยังมีคายอ้อเลยนะ
สาธุสาธุสาธุเด้อนี่สาธุสวดประกำมาประกำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้านองคลองบึงเด้อนี่มอมังมอมีมอมุมมอมามอสดำมอเสดียงครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเด้อนี่นี่ทีมงานสาวน้อยเพชรบันเมบันแพงนะพอจูอยู่ตรงไรมนนี่นี่จิละออจิจุกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนาที ด้วยฤกษ์ด้วยชัยสาธุตลอดปลอดภัยเด้อนี่สาธุสาธุตัวประกรรมมประกรรมเด้อนี่สาธุ
คือนางรึกทำไม
เสร็จแล้วครับ เช็คก่อน
เยอะ มีอะไรหมด อะไร เอาอะไรอีกไหม
อะไรคลิป
ก็บรรยายก็ได้ครับ
ครับ
วันนี้เอาช้างมา ทำพิธีบวงสรวงหนังเรื่องใหม่ของบอสโจนะครับก็นี่ก็ได้เอาช้างมานะครับ
ชื่อภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ครับวันนี้ผมนะครับอยู่กับ ที่ช่างเอียวนะครับผมฮะที่กำลังทำพิธีอยู่นะครับผมฮะสำหรับผมนะครับในนามคนเลี้ยงช้างนะครับถือกล้องให้กับพี่ เอียวลั่นทุ่งอยู่นะครับทำพิธีอยู่นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับบอสได้มายกครูเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นะครับตอนนี้กำลังทำพิธีต่อ สักครู่แล้วกันนะครับผม นี่และนี่คือพิธีนะครับผมฮะที่บอสกระซอได้มายกครูยก อ่าไหว้ ครูไหว้มีคู่มีค่ายนะครับผมพี่น้องนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ
ตึกเปล่ากินหน่อยนะวะ เนี่ยตึกเปล่านะมันใส่ยังมุกรถเดียวไป
อะไรพี่น้ำเปล่า
ครับ เดี๋ยวเป็นให้เอาไป
บนรถมีเนาะ โอเค
ดู
นะครับพี่แจ็คบอกนะครับตอนนี้ตอนนี้ต้องการน้ำเปล่าสักครู่นะครับผม กับใครที่
จานมันตรัง
ฮะ
จานกระโหลก
ตอนนี้คือ เกี่ยวกับเรื่องนะครับผมฮะสำหรับพี่ๆทั้งสองนี่คือควานช้างนะครับ ที่ กำลังจะทำพิธีนะครับผมได้ บวงสรวงนะครับยกครูก่อนจะไหว้ครูก่อนที่จะไปบวงสรวงใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อืม
อันเช้า สาธุสาธุสาธุเด้อนี่สาธุโทษประกรรมมประกรรมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องคลองบึงกระสมสาเด้อไงคุณเจ้าอยู่ตรงไรโมอ่าการบวงสรวงอ่าทีมงานเพชรบานเพงวชิรอจิตจงตลอดปลอดภัยสมประกอบนางการนางงานหน้าที่เจริญรุ่งเรืองเด้อนี่เด้อโทษประกรรมมประกรรมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องคลองบึงกลุ่มหนักกลุ่มเมียในเด้อทุกสาธุสาธุเด้อ อ่ะสาธุเด้อนี่บ้านตึกบ้านชัยนี่ก็เลี้ยงได้เลี้ยงจึงตาประกำทวดประกำมอประกำมอหมากมอมีมอมูมอหมามอสะดำมอเสลียงครูบาอาจารย์ปกปักรักษานี่เด้อเลี้ยงได้เลี้ยงจึงนี่พระเจ้าบ้านเซนไอ้พระไอ้ซีเซนไอ้ฮุบซาเจลอเจตจมเมียนต้องนุ่มนี่จริงซ้อมเมียนต้องบานบายสรา อ่ะบาจรุนี่เพลชงเพลชื่อเสด็จสดับเด้อนี่ทวดประกำมอประกำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องคลองบึงกรมหนักกรมเมียนให้นี่เพิ่มมาซีคำไม่คูณในซ้อมประกอบนางการงานนี้เด้อนี่ตาประกำทวดประกำมอประกำเด้อนี่
ได้ร้อยล้านเด้อพันล้านเด้อหนังเรื่องนี้
เจ้าที่เจ้าทางปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขา
นี่มา ขึ้นประคำบวงสรวงวันนี้
เดี๋ยว เนาะนี่เด้อนี่เบียร์ก็เกิดสราก็เกิดน้ำส้มก็เกิดเด้อนี่น้ำบอกน้ำหวานเด้อนี่กระบาจุงกระบาจุงเปชงเปเชื่อบายสลอเสด็จรับไอ้คำไปคูณเดซีที่ให้กันปิงพอละคูณเจ้าตาประกำสวดประกำมอประกำเจ้าที่เจ้าทางมอหมากมอมีมอมูมอมา มอสดำมอสเดียงกับปกปักรักษานี่เด้อนี่ต้องประกอบนางการนางงานเด้อนี่ มออินมอมิวก็ได้มาเพิ่มมาซีเยอะก็เจ้าเกิดมาเด้อนี่ตายายนังนี่ได้เลยนี่เทบุตรเทวดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ปกปักรักษานังนี่ก็ได้เจ้าที่เจ้าทางไม่ทับไม่ถูกแต่เต้ายุทธไรมุมปรับเอ้ยปรับมือมิลคุณเจ้าของเงี้ยตายายก็ได้เจ้าที่เจ้าทางนี่ก็ได้เด้อนี่เจ้ามาซีเจลอาที่เจจมเด้อนี่
จิตทันไรพังกันแน่เนี่ย
อืม ทำมีคูณเด้อนี่ตายายของยิงนี่เด้อ โอ้ยบานเด็กจีนี่แบบกล้วยกล้วย ทำคูณเจลอาที่เจจมปกปักรักษานมในจีนสองกบาจุกนี่อู้ตายายเอ้ย อ่ะที่มันนอนนะเปิดเอ้ยเปิดติดตายายเอ้ยนี่เปิดเอ้ยเปิดตีแกลมให้แกลมตีนี่เด้อนี่ตายายตามคำสวดประกำมอประกำนี่เด้อนี่ มอมา มอมีมอมูมอมา มอสดำมอเสลียงครูบาอาจารย์จะปูจะญาจะปาจะเขาจะน้องคลองบึงรูปหนักรูปเมียนี่สินี่เปิดมาซีเด้อนี่นอตราไตรกุจำเกิดสมอตีเปิดมาซียั่วคำมาคูณ ตายายก็เด้อตาจะโสจะเซนุยนายนุยนายก็เด้อ เด้อ ปิงพอลพ้องนี่เปิดซีเด้อกันปิงพอตั้งรุ่นตราตั้งการเจ้าการเจ้างาน
สมเมียนตองเบียร์เมียนตองนุ่มนี่เจนทอมนี่
อ่ะ จะ สมโมตัวเอ้ยรถปลอดภัยปกปักรักษาตามคุณเลย อืมอีกมู
นี่ก็ตะมุย
อืม อ่ะแต่ยมันเพิ่มมันซีอยู่เต้ตีมนองตีมาแต่ยเออนี่ซาเด้อ
โอ้ยมน้องเออ เอ อสา
อ่ะสวดประกำมอประกำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าญาณนี่ก็ได้เด้อคำไม่คู่นี่สมประกอบนังการไม่ผิดไม่เปิ้ล อ่ะนำจีกระทะเจงเจงเจงโยบานจีบาลอจูลกูนเจ้าก็ได้เด้อนี่ตาประกำสวดประกำมอประกำตาจะสะจะเสรจะปู่เจ้าญาจะปลาจะเขาจะนองคลองบึงกระสมภาษา มอมา มอมีมอมูมอมา มอสดับมอสเดียงครูบาอาจารย์มอมิวก็ได้เด้อนี่เพาะมาซีสวดประกำมอประกำกูเจ้าช่วยสมโมติตราไตรกับเพาะมาซียศาธุสาธุเด้อนี่เออ เออนี่น้ำสดน้ำส้มน้ำบุงน้ำหวาน เรามักลากไม้เด้อนี่บอลบูนนะแต่เออนี่ทำคูณเด้อปกปักรักษาเด้อ ดีเลย อ่ะปีเรือก็สนิทกันอ่าดาวเรียเด้อเจ้านังตึกกาตึงเงียรตลอดปลอดภัยเราตีเรายิงเด้อนี่เสด็จเด้อยังได้เรื่องจริงตลอดปลอดภัยคำคุณตายายก็ได้นตรานตรายังได้เรื่องจริงเจ๊จีกุเต้เจ้าจีโยมือโยมีโยได้ก็ได้ อ่ะมันมีทีสามเปอร์สี่นี่เด้อนี่ไอ้โอ้ยยังได้เรื่องจริงคำคุณต้องรถราต้องสบายต้องมันก็ตลอดปลอดภัยการบ้านงานไปเรื่อยๆที่เรื่อยๆบ้านไปเรื่อยๆที่ไหนสาธุสาธุสาธุเด้อ เอาเสียจุ่มตอกเนี่ย
เดี๋ยวฉันจึงเลย ก็นี้เป็นพิธีนะครับ เส้นประกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็รออย่างเดียวนะรอที่จะเอาช้างไปทำพิธี รับประทานเนาะ รับประทานก็คือไป ตรงประรำพิธีนะครับตรงที่เราจัดงานบวงสรวงนะครับก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่
บวงสรวง
ให้ทีมงาน พลายทองแท้นะครับมาร่วมงานวันนี้นะครับยิน แบบ พูดไม่ออก <laughs> รู้
ดีใจ
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจนะครับ
ตื้นตัน
ตื้นตันใจก็ ก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่ ให้เรามาร่วมงานบวงสรวง หนังเรื่องใหม่นะครับ พลาย อ้อนะครับก็ฝาก ติดตามผลงานของ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากทีมงานช้างนะครับพลายทองแท้นะครับนี่ครับทีมงานช้างพลายทองแท้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ